ผมประธานชุมชนโนนทรายทองนะครับ หมู่ 9 ตำบลโพธิ์ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนชุมชนโนนทรายทองนะครับ วันนี้ก็ ดีใจนะครับที่ได้ต้อนรับท่านชูวิทย์ ตั้งประพันลบนะครับ แล้วก็ท่านสสประธานกรรมาธิการต่างๆนะครับ ท่านนายอำเภอ เทศบาลเมือง เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็พี่น้องที่มีปัญหาเหมือนผมนะครับ วันนี้ผมมาเพราะมีปัญหานะครับ ก็ที่ดินชุมชนผมนะครับ ก็ช้านานนะครับ ก็เป็น เราว่าเป็นตำนานก็เหมือนกันนะครับ เป็นโนนดงเม็กสาประโยชน์นะครับ ซึ่งการขึ้นทะเบียนปี 2468 นะครับ เอาขึ้นเลยครับ มาจากเล่มเดียวกันนะครับ พี่น้องโนนป่ายางนะครับ ฟังผมเป็นเคสศึกษานะครับ ขึ้นทะเบียน 2468 นะครับ ปัจจุบันปี 63 95 ปีนะครับ แล้วก็การรังวัดนะครับ ค่อนข้างที่จะใช้เทคโนโลยีสมัยนั้นนะครับ เดินเอานะครับ แล้วก็วิศวกะนะครับ ซึ่งแน่นอนเป็นการประมาณการนะครับ ไม่มีภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ ก็เป็นการประมาณการนะครับ พื้นที่ที่บางทีมันมีน้ำมันมีคลองมีสระ ก็กะเอานะครับ ใช้วิศวะสายตานะครับ ก็ขึ้นไปนะครับ เป็นโนนดงเม็กสาประโยชน์โดยขึ้นทะเบียน 2468 ไว้นะครับ โดยประมาณการก็มีแผนที่วาดด้วยมือนะครับ layout นะครับ แล้วก็ของผมนี่มันจะมีฟอนต์ 3-4 ฟอนต์นะครับ ซึ่ง ข้อมูลผมส่งไปให้ท่านแล้วนะครับ ผมก็ว่าเอ้าขึ้นทะเบียนตั้ง 2468 95 ปีทำไมไม่ออกนสลล่ะ ผมทำเรื่องนะครับให้ออกนสลนะครับ ผมก็หาทางออกให้พี่น้องเหมือนกันนะครับ กฎหมายมีนะครับ แต่ก็ต้องทำตามกฎหมายนะครับ ผมทำเรื่องไปทางจังหวัดที่ดิน อธิบดีกรมที่ดิน นายกหลายรุ่นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ออกจากต่างประเทศไปก็มีนะครับ ไม่เสร็จนะครับ ยุบสภาหายเกลี้ยงอีกครับผู้ว่าก็ไปเรื่อยนายอำเภอก็ไปเรื่อยนะครับ หนังสือผมจะเป็นกระสอบปุ๋ยแล้วนะครับ ทุกคนรับเรื่องว่า จะดำเนินการนะครับ เหมือนเป็นยาหอมนะครับ พี่น้องผมหลายรุ่นก็เสียชีวิตไปแล้วเพราะวิ่งเรื่องที่นะครับ ตอนนี้ก็คือผมก็เลยไปค้นได้ราชกิจจานุเบกษา เพิกถอนนะครับถอนสภาพโนนดงเม็กสาประโยชน์ ซึ่งราชกิจจานุเบกษานะครับ โดย ท่านนายก สัญญาธรรมศักดิ์มนตรีนะครับ เป็นผู้รับราชโองการนะครับ ตามราชกิจจานุเบกษานะครับ เป็นการเพิกถอนยกเลิกนะครับ พอดีผมไปคว้ามาได้นะครับ ตอนนี้พี่น้องเปิดดูได้นะครับ ในราชกิจจานุเบกษาเพิกถอนตัวนี้ ประกาศว่าโนนดงเม็กสาประโยชน์มี625ไร่ ปัจจุบัน ไม่มีใครเลี้ยงสัตว์แล้วนะครับขายทิ้งหมดแล้ว ก็เหลืออยู่100ไร่คงสภาพไว้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือ625ไร่นั้น100ไร่ที่เหลือนะครับ ให้ ศูนย์เพาะพันธุ์วิจัยประมงน้ำจืดใช้ และ 525 ไร่ที่เพิกถอนนะครับ ไม่ได้เอามาแจกพี่น้องนะครับ เอาไปให้โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานอำเภอเมืองโซนนั้นนะครับ ผมจำไม่ได้นะครับ ผมก็เลยว่าอ้าว อย่างนี้ต้องออกนสลสิ ผมก็ทำเรื่องอีกให้ดำเนินการออกนสลไม่ว่าจะเป็นเทศบาลอำเภอ ตอนนั้นเทศบาลยังไม่ได้เข้ามาเกี่ยวร่วมนะครับ เทศบาลเมืองศรีสะเกษท่านนายกเพิ่งถ่ายโอนมาปี 53 นะครับ ผมก็ยังจำได้ ซึ่งไม่มีข้อมูลนะครับ เป็นอำเภอนะครับในอำเภอดูแลนะครับแล้วก็ทางจังหวัด ผมก็เลยเอามันต้องมีแนวเขตชัดเจนก่อน ฟังผมเป็นเคสนะครับ ผมมาร้องผมเป็นนักร้องที่ดีนะครับร้องตลอดร้องอยู่ 5-6 ปี ได้หนังสือกลับมาเหมือนกันนะครับ ว่าจะดำเนินการและก็ดำเนินการ ผมก็ไม่ไหวแล้ว ผมไปหาศาลปกครองครับศาลปกครองที่แรกจะเหมารถไปกรุงเทพ พอดีไม่มีเงินนะครับ ไปอุบลนะครับถนนจระเข้อะไรสักอย่าง ก็ไปปรึกษาที่นั่นนะครับ ฟ้องเลยครับ ฟ้องให้เจ้าหน้าที่นี่นะครับ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องดำเนินการ ออกนสลนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องอ้างว่าผมอยู่ในโนนหนองเมียงสาประโยชน์ ผมโนนทรายทอง ผมก็ว่าผมโนนทราย คนที่อ้างว่าผมโนนหนองเมียงสาประโยชน์ก็ไม่มีข้อมูลเหมือนกันอ้าวทำไม่ได้ ผมก็เลยเอาผมร้องศาลผมไม่ใช่ผีบ้านะครับ ที่จะร้องศาลมาวัดบ้านตัวเอง เพราะอะไรต้องพิสูจน์กันตามกฎหมาย ผมก็ให้ร้องศาลผมฟ้องไปเลยนะครับ ผมเป็นคน ฟ้องท่านนายอำเภอเมืองศรีสะเกษโดยตำแหน่ง และตอนนั้นผมก็ฟ้องเทศบาลเหมือนกัน ฟ้องปลัดเทศบาลนะครับ ไม่กล้าฟ้องนายกนะครับ ก็ฟ้องปลัดดีกว่าเว้ย <laughs> ไม่อยากหาเรื่องวะ <laughs> ก็ฟ้องไปนะครับ ฟ้องไป ก็ค้าความมาอยู่3 ปีนะครับ มีจดหมายกลับมาจากศาลปกครองทางอำเภอไปเทศบาลไปก็ไป ผมก็ส่งไปรษณีย์ไปเด็กก็เขียนจดหมายรักไม่มีทนายครับข้ามาคนเดียวครับ ฟ้องไปปี55นะครับศาลสั่งเลยครับคำพิพากษา แล้วก็ทางท่านนายอำเภอนะครับท่านนิวัฒน์น้อยผางขออภัยที่เอ่ยนามนะครับ ท่านได้สุขได้ดิบได้ดีแล้วไม่คิดถึงผมเลย ท่านก็ย้ายไปเลยครับ ศาลสั่งให้ดำเนินการ ตั้งคณะที่ปรึกษาผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ให้ดำเนินการรังวัด ออกนสลภายใน 90 วันนะครับ ซึ่งเป็นกฎหมายนะครับ จากศาลปกครองใช้อำนาจ ของพระมหากษัตริย์โดยศาลนะครับ สั่งด้วยนะครับว่า 90 วันนะครับ รู้ไหมครับ ประกาศปี 55 ตอนนี้ปี
58
63 นะครับ ถ้าผมไปลองอีกครั้งหนึ่งว่า ท่านไม่เชื่อศาลเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง ผมหาทางออกให้แบบสุดๆเลยนะครับ นี่คือเคสตัวอย่างเลยนะครับ เพราะอะไรครับ เมื่อรังวัดเสร็จนะครับ ตอนนั้นทุกอย่างมีองค์คาพยพเกิดขึ้นเลยครับ ตั้งคณะกบรตั้งอันนั้นอันนี้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามา โฟกัสเรื่องโนนทรายทองโดยเฉพาะ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ก็มีองค์คาพยศแน่นอนรังวัดต้องเสียเงินครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ท่านนายกเทศมนตรีเมืองศรีสะเกษนะครับควักเงินให้แล้วครับ 49,000 นะครับ รางวัดครับ รางวัดตามอะไรครับ ราชกิจจานุเบกษาปี 17 625 ไร่ รางวัดเสร็จเกิดอะไรครับ เจ้าพนักงานดีดครับ รางวัดได้900กว่าไร่ เกือบ1,000 ไร่ครับ นี่เป็นการใช้อำนาจศาลเกินขอบเขตนะครับ ราชกิจจาประกาศว่า 625 ไร่ ท่านวัดขยันมากนะครับ 900 ไร่เกือบ1,000 ไร่นะครับ สุดยอดนะครับ นี่คือการ ศาลก็มีอยู่แล้วคำสั่ง ราชกิจจาก็มีอยู่แล้ว แต่ท่านวัด ไปเกือบ1,000 ไร่นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับหนึ่งวัดเอาที่วัดไปด้วย ทั้งวัดเลยนะครับ วัดนี่ล่าสุดนี่ผมเป็นคณะกรรมการจัดงานวัดนะครับ เพื่อผูกพันธสีมาฝังลูกนิมิตนะครับ ซึ่งได้รับโปรดเกล้าจาก พระมหากษัตริย์นะครับ โดยสำนักสงฆ์แล้วก็ท่านวิษณุเครืองามนะครับ เป็นผู้ประกาศนะครับ วัดป่าโนนทรายนะครับ ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ได้รับราชการแต่งตั้งเป็นวัดเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือการวัดที่เกินขอบเขตไปนะครับ จาก 625 ไร่เป็น1,000 ไร่นั้นหนึ่งเอาวัดไปสองนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ มีทิศเหนือของผมนะครับ มีโฉนดอยู่4แปลง โครงการออมทรัพย์ครูโครงการหนึ่งนะครับ มีแต่ข้าราชการหมดเลยนะครับ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่นะครับ เพราะเอาไปฝากธนาคารไทยพาณิชย์ไว้ ผมก็เห็นเขาเข้าธนาคารเหมือนกันทำไมออกได้ ผมอยู่ทิศใต้ของแปลงนี้นะครับ ออกไม่ได้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ทิศใต้ของชุมชนผมก็มีเอกสารสิทธิ์ ทิศฝั่งตะวันออกนะครับ จดทางสาธารณะนะครับ ตอนนี้ก็คือที่ผมสอบถามนะครับ ผมไปทุกที่นะครับ ผมก็ไปถามเจ้าพนักงานที่ดิน ซึ่งเจ้าพนักงานที่ดินนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ คนที่สามารถสั่งการได้ก็คือ ท่านนายอำเภอ แล้วก็ทางเทศบาล เทศบาลเพิ่งมาข้างหลังนะครับ หลังจากปี 53 นะครับ ต้องทำความเข้าใจนะครับ ตอนนี้คือโฟกัสที่นายอำเภอเลยนะครับ ทำแผนที่เสร็จ ไม่ประกาศนะครับ เพราะอะไรครับ ถ้าประกาศจะมีเจ้าหน้าที่ติดคุกนะครับ เพราะว่าหนึ่งต้องยกเลิกวัดสองแปลงที่อยู่ทิศเหนือผมมันออกได้ไง เพราะทิศเหนือนั้นเป็นสนามเป้านะครับ สนามเป้าไปถามแล้ว ไปยิงปืนทำไมหนวกหูทำได้ยังไงสปอเขียนว่ามันว่างก็เลยไปยิง ก็มีหนังสือนะครับ ผมก็เลย นี่ก็คือประเด็นที่ผมมานะครับ ก็คือว่า ราชกิจจานุเบกษาประกาศแล้ว625ไร่ทำไมวัดไปถึง90ไร่ เอ้ยเป็น1,000 ไร่นะครับ ถ้าหากท่านประกาศเพียง625ไร่ ชุมชนผมนะครับ จะไม่ได้อยู่ในโนนหนองเมฆสาได้ประโยชน์เลย และตอนนี้ผมก็มีสคอะไรอยู่ในชุมชน มันสามารถที่จะไปได้ แล้วก็จะเป็นเคสตัวอย่างได้ ผมนำเรียนแล้วก็ทำปัญหาทุกอย่างเหมือนโนนป่ายางนะครับ กว่าจะทำราชกิจจานะครับ ตายไปอีก2รุ่นนะครับ นี่นะครับสำคัญเพราะว่าการ ประกาศเพิกถอนต่างๆนะครับ ไม่ได้เอามาจำหน่ายจ่ายโอนให้ท่านง่ายๆนะครับ เราก็ต้องทำกฎหมายเราเป็นประชาชนแล้วกฎหมายมันใช้ทั้งประเทศนะครับ ท่านสสก็ดีนะครับ เห็นปัญหาพี่น้องแล้วก็อยากจะช่วยเหลือนะครับ ก็ดีใจนะครับ อย่าเพิ่งยุบสภาหนีนะครับทำให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ฝากชุมชนนะครับว่า ชุมชนผม ไปในระดับหนึ่งแล้วก็ได้รับคำปรึกษาจากทางเทศบาลเมืองศรีสะเกษนะครับ แล้วก็วันนี้ได้ท่านสสมาเป็นผู้ช่วยเลขาด้วยก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับ ก็ฝากนะครับนี่ก็เป็นเคสหนึ่งนะครับ ถ้าหากประกาศทางที่ดินนะครับ ประกาศไปเลยนะครับ625 ไร่ตามราชกิจจานะครับ เสร็จครับ ขอเรียนเชิญท่านมามอบโฉนดให้กับชุมชนผมด้วยขอบคุณครับ
ครับท่านเจ้าที่ดิน ลองชี้แจงนะครับว่า เลยออกจาก 625 ไร่ มันน่าจะออกเอกสารสิทธิ์ให้พี่น้องได้ มันติดอะไรเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานครับ ท่านคณะกรรมาธิการครับ แล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ กับผมณัฐดนัยสุพรรณครับนักวิชาการที่ดินชำนาญการสำนักงานที่ดินจังหวัดศรีสะเกษครับขอเรียนอย่างนี้ครับ มันประเด็นปัญหาข้อพิพาทปัญหาความเดือดร้อนเนี่ยมันสืบเนื่องมาจาก มีการขึ้นทะเบียนโนนหนองเม็กสาธารณประโยชน์ ซึ่งมีการขึ้นทะเบียนไว้เมื่อปีพ.ศ. 2468 ขึ้นทะเบียนไว้ในยุคเดียวกันคราวเดียวกันกับโนนป่ายางสาธารณประโยชน์ครับ ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. 2517 นะครับ ได้มีการดำเนินการถอนสภาพที่สาธารณประโยชน์โนนหนองเม็กบางส่วนนะฮะตามซึ่ง เหมือนที่ประธานชุมชนท่านพูดว่า มีพระราชกฤษฎีกาประกาศถอนสภาพ ซึ่งการถอนสภาพในครั้งนั้นถอนสภาพไปอยู่500 กว่าไร่นะครับ เพื่อให้ส่วนราชการใช้ประโยชน์ คงเหลือเนื้อที่อยู่100 ไร่ ให้คงไว้เป็นที่ทำเลเลี้ยงสัตว์สาธารณประโยชน์โนนหนองเม็กนะฮะต่อมาปีพ.ศ. 2519 นะครับนายอำเภอเมืองในฐานะผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ในการดูแลรักษาที่ดินสาธารณประโยชน์แปลงโนนหนองเม็กได้มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อตรวจสอบว่าที่ดินสาธารณประโยชน์โนนหนองเม็กส่วนที่เหลือจากการถอนสภาพ100 ไร่นั้นมีตำแหน่งและอาณาเขตอยู่แค่ไหนเพียงไรจุดใดนะฮะคณะทำงานก็ได้ดำเนินการสำรวจตรวจสอบแล้วก็รายงานผลมายังนายอำเภอ ทราบว่า ส่วนที่100 ไร่ที่คงเหลือให้เป็นที่ทำเลเลี้ยงสัตว์นั้น มีตำแหน่งอยู่ไหนจึงมีการยื่นคำขอออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวง ในที่สาธารณประโยชน์โนนหนองเม็ก นะฮะก็ได้มีการดำเนินการออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงไปแล้ว นะครับสำหรับตำแหน่ง ของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเขาอยู่นอก นะนอกโนนหนองเม็กสาธารณประโยชน์100 ไร่ที่มีการออกนสแล้วนะครับเขาอยู่นอก คราวนี้ ประเด็นเนี่ย คือตำแหน่งที่อยู่เดิมทีเนี่ยเขาจะอยู่เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยเขาอยู่ใน ป่าช้าสาธารณประโยชน์โนนไทรทอง มีการนำรังวัดออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงเนื้อที่ประมาณ 26 ไร่นะฮะแต่ตอนนี้เนี่ย ทางกรมที่ดินเรายังไม่สามารถที่จะออกนสลได้เพราะมีกระบวนการทางศาลอยู่มีการฟ้องคดีอยู่มีผู้คัดค้านอยู่ครับตอนนี้อยู่ระหว่างการฟังคำรอฟังผลคำพิพากษาของศาลปกครองอยู่ครับ นะฮะ คราวนี้ต่อมาเนี่ยปรากฏว่ามีราษฎรก็คือทางประธานชุมชนเนี่ยครับมีการฟ้อง นายอำเภอเมืองฟ้องเทศบาล ประเด็นก็คือว่าขอให้ศาลมีคำพิพากษาสั่งให้อำเภอเมืองทางเทศบาลเนี่ยนำรังวัดออกนสล นะฮะนำรังวัดออกนสลโนนหนองเม็ก ส่วนที่เหลือจากการ ถอนสภาพส่วนที่เหลือจากการออกนสล เมื่อปี 19 นะครับคราวนี้เนี่ยอำเภอก็ดีเทศบาลก็ดีก็จึง ยื่นคำขอนำทำการรังวัดออกนสล และมีการเข้าไปทำการรังวัดออกนสลนะครับแต่เมื่อผลพอมาพิจารณาดูแล้วผลที่นำทำการรังวัดเนี่ยมาตรวจสอบดูผลแล้วเนี่ย ก็ในเบื้องต้น คณะทำงานในครั้งนั้นพิจารณาดูแล้วว่า โนนหนองเม็กเนี่ย มันน่าจะหมดไปแล้ว น่าจะหมดไปแล้วตั้งแต่การ ออกนสล100 ไร่เมื่อปี 19 นะฮะก็เลย การแก้ปัญหาในชั้นนั้นก็เลยว่า จะตั้งกรรมการขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง เพื่อมาพิจารณาดูอีกรอบหนึ่งว่าที่สาธารณประโยชน์โนนหนองเม็กตามที่คำขอเนี่ย มันหมดไปหรือยังครับเรื่องก็เลยหยุดอยู่ตรงประเด็นตรงนี้ครับขอบคุณครับ
ผู้ชี้แจงมีอะไรที่จะแก้นิดนึงไหม
ก็ตั้งคณะอีกแล้วนะครับ จะสังเกตว่า มีคณะนี้ไม่พอยังจะเอาอีกคณะหนึ่งนะครับ ผมก็เลยว่าเป็นการซื้อเวลานะครับ ซึ่งข้อมูลตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่อากาศ ข้อมูลทางดาวเทียมเมื่อกี้เนี่ยท่านยังอ้างว่าจะไปอ่านแผนที่นะครับ มันเป็นเทคโนโลยีทุกอย่างนะครับ อยู่ในโทรศัพท์เราก็มีนะครับ แล้วก็จะตั้งองค์คาพยพมาเพิ่มนี้ก็ยากนะครับ ซื้อเวลาไปเฉยๆนะครับ ยังดีนะครับที่วันนี้ได้เกียรติแล้วก็มาคุยกับกรรมาธิการนะครับ ถ้าจะรีเลย์ผมต่อไปนะครับ ตอนนี้พี่น้องผมนะครับ อยากจะเอาที่เข้าธนาคารใจจะขาดแล้วนะครับ ท่านยังจะมาตั้งคณะกรรมการแบบนี้อยู่นะครับ ตอนนี้ทุกอย่างมันครบหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งศาลท่านอ้างคำสั่งศาลได้ราชกิจจานุเบกษาปี 17 บอกว่า 625 ไร่ ท่านก็ประกาศไปเลยเทศบาลก็ให้เงินไปรังวัดเสร็จแล้วนะครับ ยังไม่กล้าประกาศ นี่ผมเลยฝากกรรมาธิการนะครับว่าช่วยนะครับ ไม่ต้องมาเอื้อผมนะครับ แต่ก็เอาความจริงเข้ามานะครับ เพื่อจะได้หาแนวทางออกนะครับ ผมทำทุกอย่างนะครับ เพื่อให้มันเป็นตามกฎหมายแล้วก็เป็นเคสตัวอย่างให้กับพี่น้องที่มาร้องเรียนนะครับ คุณจะไปอ้างว่าพี่น้องบุกรุกบุกรุกแต่ท่านไม่กล้าประกาศออกมสรนี่ แล้วถ้าท่านไม่พิสูจน์ผมไม่พาพิสูจน์แล้วเขาจะพิสูจน์ครับ น้ำรังวัดเนี่ยผมฆ่าไก่ให้กินด้วยนะครับ แต่ไม่กินวันนั้น ผมก็อยากนะครับ ให้มันเสร็จๆนะครับ อย่าให้ผมไปอ้างคำสั่งศาล90 วันเลยนะครับคำสั่งศาลสั่งว่าให้90 วันตั้งแต่ปี55นะครับ ยังไม่เสร็จเนี่ยฮะ ถ้ารออะไรกันอยู่ท่านจะตั้งคณะกรรมการอะไรอีกนะฮะ ผมก็ฝากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผมเอาทะเบียนทำเลเลี้ยงสัตว์นี่ครับขึ้นไปที่ศาลนะครับศาลอาญานี่ครับใกล้ๆนี่ไปขึ้นศาลกับผมก็ได้ ให้เจ้าหน้าที่ที่ดินนะครับ มาท้าเลยนะครับ ขึ้นศาลแข่งกันเลยนะครับ มีเอกชนรายหนึ่งมีที่สค1นะครับ ท้าว่าสคอันนี้ไม่ได้อยู่ในที่โนนหนองเม็กสาประโยชน์ ศาลว่า จะให้ใครมาตอบ ก็มีเจ้าพนักงานที่ดินนะครับ เอ่ยชื่อเลยนะครับนายบำเหน็จวิริยสุนทร ขึ้นไปตอบศาลนะครับ เป็นคำสั่งเป็นการท้าขึ้นเลยนะครับ นายบำเหน็จวิริยสุนทรอ้างว่าโนนหนองเม็กสาประโยชน์ผมมีฮอดคำให้การครับ จริงๆนะครับไม่ได้หรอก ขึ้นไปให้กับศาลว่าโนนหนองเม็กสาประโยชน์ได้ขึ้นทะเบียนทำเลเลี้ยงสัตว์แล้วก็ออกอันนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ที่พิพาทคือสค1แผ่นนี้ไม่ได้อยู่ในโนนหนองเม็กสาประโยชน์แต่อย่างใด มีแผนที่ประกอบเสร็จสรรพ ศาลอาญาก็เอาตามนั้นครับจะเป็นคดีท้าก็จบเคสเลยครับ นี่คือเคสตัวอย่าง พี่น้องทุกคนนะครับ ในเขตพี่น้อง ที่ประสบปัญหานะครับ วิ่งนะครับด้วยตัวลำพังตลอดนะครับ หวังว่าจะพึ่งทางหน่วยราชการข้าราชการก็เห็นใจนะครับทำงานประจำจะไปเอางานอื่นมาอีกงานเรื่องที่เรื่องทางทุกคนส่ายหัวหมด ตั้งแต่ผมฟ้องศาลปกครองในอำเภอไม่เคยอยู่นานเลยครับ มีต้องขยับไปที่อื่นอยู่เรื่อยนะครับ ก็เลยเห็นใจ ก็เข้าใจอยู่นะครับ ก็เลยฝากท่านสสนะครับ ท่านสสก็อยู่ใกล้บ้านผมผมก็จะได้ไปหาท่านเรื่อยๆ แล้วก็กรรมาธิการนะครับ ก็อยากให้ประเด็นนี้เป็นเคสตัวอย่างแล้วดำเนินการให้สำเร็จผลให้เห็นนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำทุกอย่างแล้วครับ เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับพี่น้องแล้วก็ทางกรรมาธิการด้วยขอบคุณครับ
ครับเรียนเจ้าที่ดินศรีสะเกษครับว่า สำหรับประเด็นนี้เนี่ยผมว่ามันน่า จะจบแล้วมันน่าจะออกเอกสารสิทธิ์ได้ ซึ่งจริงๆเนี่ย ให้ท่านทำข้อมูลให้หน่อย สรุปข้อมูลประเด็น ของที่ดินแล้วก็ กรรมาธิการจะนำเรียนท่านอธิบดีอีกทีหนึ่ง เพื่อจะให้เกิดความรวดเร็วผมว่าไม่น่าจะตั้งกรรมการชุดแล้วครับ เชิญฝ่ายที่ดินครับ
ขออนุญาตนะคะ คือนำเรียนอย่างนี้ค่ะว่า มันมีคำขอออกนสรซึ่งอำเภอเมืองศรีสะเกษและเทศบาลเมืองศรีสะเกษมายื่นคำขอไว้ค่ะ แล้วตอนนี้สำนักงานที่ดินนะคะ แล้วได้นำรังวัดแล้ว แต่ว่าไม่สามารถยืนยันได้ว่าที่ดินสาธารณประโยชน์เนี่ยมีขอบเขตแค่ไหนเพียงไรค่ะ มันก็เลยยังเป็นคำขอที่ค้างไว้ที่สำนักงานที่ดินค่ะ เราก็เลยยังไม่สามารถดำเนินการอย่างอื่นได้นะคะ เนื่องจาก อำเภอเมืองและ เทศบาลเมืองเป็นผู้ดูแลรักษา นะคะก็จะต้องให้เป็นยุติตรงนั้นก่อนนะคะว่าที่สาธารณะอยู่ตรงไหนแล้วสำนักงานที่ดินก็จะได้ดำเนินการต่อค่ะ
ที่สาธารณะนี่จริงๆมัน625ไร่ใช่ไหม ถ้ามัน เกิน625ไร่มันก็ไม่ใช่ เอาง่ายๆถ้าสมมตินาผมมี20ไร่ผมมาไปเดินรังวัดมัน25ไร่นาผมมันก็เกิน5ไร่มันไม่ใช่ของผมแน่นอน ถ้ามันขาดไป2ไร่ของผมหายไปไหนเนี่ยผมก็จะถามต่อ ผมว่ามันง่ายๆมันไม่ใช่เรื่องยากเลย
ข้อมูลในมือไม่มีขออนุญาตนะคะแปลงนี้เดี๋ยวต้องกลับไปสำนักงานที่ดินขอกลับไปดูทะเบียนอีกที
ครับโอเค เอาสรุปประเด็นนี้ต่อประเด็นต่อไปครับ
ค่ะ
แยกกระชับด้วยนะครับ เราเหลืออีก10กว่าท่านนะครับ แล้วเวลาเหลือแค่ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเองครับ